ชวนกันเมาท์ข่าวเกษตร สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับรายการชวนกันเมาส์ข่าวเกษตรนะคะ
ชวนเมาท์ข่าวเกษตร
ก็พนิดามาสกุลนะคะ กุ้งค่ะ
อ่าผมธนโชติจำปาทองนะครับพี่หนุ่มนะครับผม
วันนี้เราคุยกันเรื่องอะไรดีพี่หนุ่มเห็นข่าวมาน้องๆส่งข่าวมาให้ดูตกใจ
อืม อืม
มันมีข่าวมาจากกรมกิจการผู้สูงอายุไอ้นี่ก็แปลก
เออมันมีตอนไหนเนี่ยกรมกิจการ
ไม่รู้ไง ไม่เคยเห็นไง แต่พอน้องเด็กส่งข้อมูลมาปุ๊บ เฮ้ย ต่อไปนี้ประเทศไทยมีกรมกิจการผู้สูงอายุ
เรา เราไม่ได้ดูกรมพวกนี้มานานแล้วหรือไงมันถึงโผล่มาในกรมกิจการผู้สูงอายุเนี่ยเอ้ยหรือว่าเรายังคิดว่าเราเป็นวัยรุ่นกันอยู่
<laughs> นั่นน่ะสิแต่ไม่ล่ะ
อืม
อันเนี้ยสำคัญเลย เพราะว่าตรงนี้เนี่ยนะ เขาบอกว่าประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย
เท่าที่ดูข้อมูลเนี่ยนะ อ่าปีหกห้าเนี่ยเราก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย
หกห้า คือปีนี้
ปีนี้ เต็มตัว
กำลัง กำลัง step แรก
step แรกแต่ยังไม่ไม่จุดสุดยอดนะ
อ่า มันจะไปสุดยอดตอนไหนพี่
อ่ามันจะต้องขึ้นไปประมาณตอนนี้คือปีหกห้าเนี่ยมีผู้สูงวัยในประเทศไทยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยละสิบ
อืม
ร้อยละสิบของของประชากรประมาณเจ็ดสิบล้านคนก็ประมาณประมาณเท่าไหร่เป็น
อืม
เจ็ดแปด ล้านคน
โห เราจะมีคนแก่ เจ็ดแปด ล้านคน
ใช่ เจ็ดแปด ล้านคน
เดินกันเพ่นพ่าน
อ่าแต่ถ้าเป็น ว่าเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยแบบเต็มรูปแบบเลยอย่างญี่ปุ่นเนี่ยประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบแปดถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรามีประชากร เจ็ดสิบ ล้านคน
อืม สองประมาณยี่สิบกว่าล้านคน
แล้วที่เหลือคือเด็กต้องเลี้ยงเรา
ใช่เด็กต้องเลี้ยงเราคือคือวัยทำงานต้องต้องทำงานสร้างเศรษฐกิจ
อ่า
สร้างฐานเศรษฐกิจของของประเทศเพื่อจะเอาเงินมาเลี้ยงพวกเรา
แต่เราจะได้เบี้ยชราคนละ หกร้อยถึงแปดร้อยบาทหรือเปล่า
พอกินไหม
มันไม่พอกินนะสิ
พอกินไหม
มันไม่พอกิน
โดยเฉพาะผู้ที่ไม่มี บำนาญ
และไม่มีประกันสังคม
ไม่มีประกันสังคมไม่มีทำประกันชีวิตไม่มีไม่มีอะไรเลย
โอ้
พวกนี้โดยเฉพาะ
จะอยู่ยังไง
ผู้ที่รับจ้างเกษตรกรหรือพนักงานบริษัทที่ปลดเกษียณ
โอ้
จะอยู่ยังไงจะทำยังไง
อันนี้น่ากลัว
อืม
เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าค่าครองชีพมันถีบตัวสูงขึ้นทุก่ปี
ใช ใช่ค่าเงินมันจะต่ำลง
อืม เราเคยกินก๋วยเตี๋ยวชามละห้าสิบสตางค์
เคย
ใช่ไหม แต่ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวชามละเท่าไหร่
ห้าสิบบาทอย่างต่ำ
ห้าสิบบาทอย่างต่ำ แต่บางร้านที่เป็นร้านทั่วไปเป็นร้านเพิง แปดสิบบาทยังมีแล้วเลย
ใช่
สตาร์ทที่ แปดสิบบาทนั่นหมายความว่าพอเราแก่อีกสิบปีข้างหน้าที่เขาบอกว่าอีกประมาณสิบปีมันจะเต็มรูปแบบเนี่ย
ใช่ ใช่
มันจะหนักกว่านี้ ค่าครองชีพมันจะมากกว่านี้ เราอาจจะต้องกินข้าวจานละร้อย
น่าจะมากกว่านั้นด้วย เพราะตอนนี้มันขึ้นแปดสิบแล้ว
อืม
อย่างที่กุ้งบอกเมื่อกี้เนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนี่ยบางบางบางที่เนี่ยแปดสิบบาทแล้ว
อืม
อีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยเกินร้อยแน่ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องค่ารักษาพยาบาล เราจะดำรงชีวิตกันอยู่ยังไง ผู้สูงวัยจะทำยังไง
สามสิบบาทช่วยเราได้ไหม
สามสิบบาทช่วยเราได้ไหมบางคนก็เข้าไม่ถึงไอ้สามสิบบาทรักษาทุกโรค
อืม
แต่ต้องถามเลยนะสามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ยสิบปีข้างหน้ามันยังอยู่ไหม
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
อันเนี้ย
อนาคตเราตอบไม่ได้
อืมอันเนี้ยไม่แน่ใจเพราะว่ามันเป็นเรื่องของนโยบายของแต่ละรัฐบาลที่เขาจะจัดสรรเนาะมันอาจจะมีแล้วมันอาจจะถูกถอดออกไปหรืออะไรก็แล้วแต่อันเนี้ยเราก็ประมาทไม่ได้เพราะว่าดังนั้นเราจึงต้องเตรียม
ถูกไหมครับ ถูกต้อง ใช่ ก็แล้วแต่ ไม่ได้ ใช่
ใช่ไหมโดยเฉพาะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาบอกว่าเศรษฐกิจเนี่ยที่สำคัญเนี่ยตอนนี้บางคนเนี่ยเอาอย่างเราเนี่ยออมทันไหม
ไม่ทันแล้ว
ถ้าไม่เตรียมอ่ะออมก็ไม่ทันลงทุนทันไหม
พอได้อยู่แต่ว่าจะไปลงทุนขนาดไหนขนาดใหญ่มันก็ไม่ไม่มีตังค์ขนาดนั้นไหม
อืม ไม่ได้หรือว่าลงทุนในกองทุนต่างๆปันผลพอไหม
ไม่พอนะ
นั่นจึงเป็นที่มาว่าเอ้ยไม่แปลกหรอกที่จริงๆญี่ปุ่นเขาก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยก่อนเราเนาะ
ญี่ปุ่นเขาก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยมานานแล้วแล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันนี้เลยณเวลานี้เลย
อ่า เราถึงเห็นคนแก่ทำงาน
ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเข้าสู่สังคมสูงวัยระดับสุดยอดแล้ว
อ่าถึงเห็นวันนั้นนะบางครั้งเราจะเห็นว่าคนแก่ญี่ปุ่นแปดสิบนะยังมาขายของชำยังมาเป็นลูกจ้าง
อืม ใช่ใช่
ร้านเซเว่น
ใช่
หรือว่ายังเป็นลูกจ้างอื่นๆที่เขายังต้องทำงานน่ะ
อือฮึ
เราเราคิดว่าคนไทยจะต้องเตรียมตัวแบบนั้นไหม
คนน่าจะต้องเตรียมตัวมากกว่านั้นด้วยนะมากกว่านั้น
เพราะว่าสวัสดิการเราไม่ดีเท่าเขา
ไม่ดีเท่าเขาเราต้องเตรียมตัวมากกว่านั้นแต่ทีนี้เราจะเตรียมตัวยังไงเราจะไปขายของเราจะไปเป็นพนักงานขายเราจะไปอยู่ตามห้างตามอะไรอย่างนี้ทุกคนมันก็คงเป็นไปไม่ได้
อ่า แต่ว่าประเทศไทยมีข้อเด่นพี่หนุ่ม
เรื่อง
ประเทศไทยเราเป็นประประเทศที่เป็นเกษตรกรรม
เออ
เราเป็นประเทศเกษตรกรรม
อืมอืม
แล้วเราก็มีคนคนหนึ่ง
อืม
ที่ลุกขึ้นมาทำเรื่องนี้
อืมเรื่อง
เกษตรเกษียณโชคดีของเราที่เราเป็นเมืองเกษตร
อือฮึ
แล้วก็มีน้องส่งข้อมูลมาว่าวันนี้เราจะมีแขกรับเชิญคนนี้
อืม คือ
คุณกันตพงษ์แก้วกมลคุณโอ๊ต
คุณโอ๊ตอ๋อโอฟาร์ม
โอฟาร์ม
โอเค
คนนี้ทำเรื่องเกษตรเกษียณ
เกษตรเกษตรเกษตรก่อนเกษียณ
เกษียณ เกษตรก่อนเกษียณหรือเกษตรเกษียณอ่ะเราเราพูดให้มันเก๋ๆสิเราก็ต้องวัยรุ่นบ้าง
เอา เอาวัยรุ่นมากก็เป็นเกษตรเกษียณ
อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปต้อนรับเลยคุณโอ๊ตเขาจะมาบอกพวกเราว่า
อ่าโอเค
ถ้าเราจะต้องเตรียมตัวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยแบบที่เราใช้ต้นทุนเดิมที่เรามีอยู่
อือฮึ
ก็คือการที่เรามีพื้นที่พื้นดินมีองค์ความรู้มีน้ำดีทุกอย่างดีเนี่ย เราจะทำให้ชีวิตวัยเกษียณของเราไม่ลำบาก
อืม
เพราะการทำเกษตรได้ยังไง เดี๋ยวเราไปพบคุณโอ๊ตกันเลยนะคะ วันนี้เราสองคนก็อยู่กับคุณโอ๊ตนะคะ
ครับ
คุณโอ๊ตแนะนำตัวเองหน่อยได้ไหมคะ
ครับ สวัสดีครับผมกันตพงษ์แก้วกมลครับ
ครับ
ครับ เป็นอดีต Young Smart Farmer
ครับ
อ่าอดีตประธานเครือข่ายเนาะ
ครับ
ครับครับ
อ่ะปปัจจุบันนี้ถามถามก่อนทำอะไร
ก็
ฮะ
ที่ไหนยังไง
อ่า
ตอนนี้ตอนนี้มาปักหลักอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการครับทำสวนเกษตรผสมผสานที่นี่นะครับ ก็จะลงพืชหลักไว้ก็คือพวกมะม่วงนะครับ แล้วก็เป็นพืช จี ไอ อ่ามะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์สี่นะครับ
อืม
คือ จีไอ
ก็
คืออะไรเดี๋ยวก่อน
พืชจีไอ คือพืชที่เป็นดั้งเดิมของพื้นที่อย่างเงี้ยครับ เราได้รับการปลูกมาแล้วผลผลิตมันดี เป็นที่แบบ
อืม
อ่าถ้าประกวดก็ได้ที่หนึ่งอะไรเงี้ยประจำนะครับ
อืม
อืม
ก็คือว่าเนื้อเนียนหวานหวานมากอ่าเม็ดตีบอย่างเงี้ยครับอ่าก็เลยว่าจดเป็น จี ไอ แล้วก็ถือว่าเป็นของดีของจังหวัดสมุทรปราการ
อะไรที่ทำให้เราเลือกที่จะมาทำเป็นอาชีพเกษตรที่ตรงนี้คะ
ตรงนี้ดั้งเดิมดั้งเดิมก็เป็นที่บรรพบุรุษนะครับ เป็นที่ของคุณตาคุณยายรัชกาลที่ห้าพระราชทานให้นะครับก็
แปลงเนี้ยเหรอคะ
แปลงนี้ครับ
อ๋อ
อ่าสามร้อยกว่าไร่นะครับ
อืม
ก็ถูกเป็นสนามบินไปซะเกินครึ่
อืม
<chuckles>
งครับอ่าแล้วก็เป็นของญาติญาติคุณป้าคุณลุงต่างๆนะครับ ก็เหลืออยู่แปลงสุดท้ายแล้วที่เราพยายามจะอนุรักษ์เอาไว้นะครับ
อืม
อืม
แล้วก็เราก็ไปอยู่ที่นนท์มาก่อน ดั้งเดิมมาเกิดโตที่นนท์เลยผมมาอยู่ที่นี่ได้เข้าปีที่สี่เองนะครับ
อืม
จากพื้นที่ตรงนี้นะครับ ดั้งเดิมเลยเนี่ยก็เป็นบ่อปลาล้วนๆเลยครับ ไม่มีดินเลย ไม่มีถนนทางเข้าด้วยนะครับ
อ๋อ
เป็นเรียกว่ามีแต่น้ำอ่าแต่เราก็ดูว่าเออเราอ่ะไม่ไม่ถนัดกับการที่จะเลี้ยงปลาเนาะนะครับ ไม่ถนัดเลี้ยงปลา
เป็นชาวสวนมาก่อนว่างั้น
เป็นชาวสวน แม้กระทั่งผมมาที่นี่ปีละครั้งตั้งแต่เด็กๆเลยก็คือว่ามาเก็บข้าวเช่านา
อืม
อ่าก็มาได้ปีนึงได้อ่าสองหมื่นสามหมื่นก็แล้วแต่นะครับ แต่ทุกครั้งที่เรามาเนี่ยเราก็เอ๊ะมันได้มาจากชีวิตสัตว์อ่ะอ่าเราจะทำไงที่เราไม่ไปเอาชีวิตเขาเพราะฉะนั้นเราไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองมาใช้แบบหลักการที่เราอยู่ที่นนทบุรีนะอ่าเราทำสวนเรามีเรามีคันบ่ออ่าที่มันกว้างเราปลูกไม้ผลได้
อืม
เรามีพื้นที่ทำยังไงให้น้ำไม่ท่วมนะครับ ก็โหเรียกว่าวางแผนกันค่อนข้างเยอะในกระดาษก่อนอ่าทำให้มี
อืม
slope แล้วมีแก้มลิงอ่าอย่างที่บ้านนนท์ผมก็จะมีเป็นบ่อสี่เหลี่ยมไว้อ่าเพื่อจะทำให้เป็นสะดือ
อืม
เวลาฝนตกเนี่ยสิบเจ็ดไร่น้ำลงตรงนี้หมดเลย แล้วเราก็สูบออกหรือจะสูบโดยโซลาร์เซลล์สูบโดยใช้เครื่องไฟฟ้าหรือใช้อะไรก็แล้วแต่เราละเราก็ไปดีไซน์ดูว่าทำไงให้ให้มันเหมาะสม
ก็คือหมายความว่าตรงพื้นที่ตรงนี้ ที่เราดีไซน์ไว้เพราะว่าเราห่วงเรื่องของน้ำ
ฮะ น้ำเนี่ยน้ำเนี่ยที่เอ่อรอบที่แล้วนะครับที่ที่เห็นที่บางปูจมอ่ะ
อืม
อ่า
อืม
ของเราก็มีผลกระทบเรียกว่าโอ้น้ำขึ้นมาปิ่มๆเลยเพราะเราว่าใจชื้นว่าเฮ้ยอยู่ตรงนี้นะมันมันใกล้คลองส่งน้ำ
อืม อืม
ไอ้ตรงนั้นอ่ะโอ้เวลาเขากดสวิตช์เปิดน้ำนี่ยุบพวบเลยนะครับแต่ปรากฏว่าวันนั้นอาจจะมีอุบัติเหตุสูบไม่ทันบ้างอะไรบ้างแต่ก็แค่ปิ่มๆแต่อยู่ที่เนี่ยอ่ะไม่ไม่ไม่ใช่ปัญหา แต่ดูว่าจะทำยังไงไม่ให้น้ำมันท่วมมันเราก็ทำแก้มลิงให้มันใหญ่ขึ้น เวลาฝนตกหน้าฝนนะผมก็จะสูบน้ำพองน้ำไว้ให้มันแห้งเวลาลงมามันก็ไม่ต้องมาเดือดร้อน
อืม อ๋อแล้วก็ได้เก็บไว้ใช้ด้วยเวลาแล้ง
อืม เก็บไว้ใช้ผมมีผมสูบน้ำเนี่ยผมก็วิ่งไปตามท่อเนี่ยเอาไปเก็บไว้ข้างบนนู่น
อืม
ที่ที่สูงสุดตรงนู้นอีกไร่ครึ่งเป็นสระลึกสองเมตรครึ่ง ถ้าหน้าแล้งนะผมฝังท่อไว้แล้วก็เปิดน้ำก็ไหลกลับมาให้เรา เราเอาน้ำของเราไปเก็บไว้อยู่ข้างบนนู้นเลย
อืม อ๋อหมายถึงว่าที่เนินที่สูง
ที่
เราเอาไปขุดเป็นบ่อไว้
ใช่ใช่ที่ที่สูงหมายความว่ามันที่ที่ไกลสุด
อ่า
ที่ไกลสุดผมก็จะขุดจากการประสบการณ์ว่าเราก็มาอยู่เราก็ลองผิดลองถูก นะพอเราขุดดินแล้วขุดบ่อเนี่ยเราเห็นก็ขุดกันเมตรเมตรครึ่งอย่างเงี้ยครับปรากฏว่ามันนานมันตื้นไปไปเลนมาพอเลนมันมาแล้วเกิดปัญหาเลยครับ
อืม
โอ้โหทั้งกกทั้งหญ้าอะไรขึ้นสารพัดเลยปล่อยปลาไปปลาก็อยู่ไม่ได้เพราะว่ามันมันตื้นนกก็มากิน
อืม อืม
นั้นเราก็เลยขุดใหม่ให้มันลึกพอมันลึกเนี่ย มันก็ไม่ขึ้นแล้ว
อ่าแสดงว่าเนอะพี่หนุ่มเนาะคุณโอ๊ตมีประสบการณ์ของการทำเกษตรมานาน
เมื่อกี้คุยกันก่อนเข้ารายการ
ครับ
อ่า
เขาที่บ้านเขาที่นนท์ทำสวนทุเรียนมาก่อน
อ๋อ
ฮะ ทำสวนทุเรียนแล้วก็ประสบปัญหาว่าปลูกแล้วมันตายปลูกแล้วมันตายก็เลยทำให้เราไปหาคำตอบโดยการไปเรียนการจัดการเกษตรอินทรีย์ที่มมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต
อืม
ก็เลยทำวิจัยปอโทมาได้เล่มหนึ่งว่าเออปลูกยังไงมันถึงรอด
อืม อืม
ก็เลยก็เลยเป็นอย่างเงี้ยครับเอาความรู้มาปรับประยุกต์ใช้ฮะ
ช่วงต้นเนี่ยเราคุยกันเรื่องของข่าวของสังคมผู้สูงวัย
ฮะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ซึ่งเราก็พบว่าตอนนี้มันมีกรณีของการที่เมืองไทยประเทศไทยเนี่ยเตรียมเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยทีมงานบอกว่าเอ้ยคุณโอ๊ตทำเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยก็คือเกษตรในวัยเกษียณ
อืมอืม ครับ ครับ ครับ
ซึ่งอันเนี้ยมันคืออะไรคะคุณโอ๊ต
มีอยู่วันหนึ่งนะไม่รู้แบบ คนที่ที่ที่ส่องเฟซก็จะเห็นอยู่ว่าผมก็โพสต์ถามว่าเออจะเอ๊ะเกษียณเกษียณจะทำอะไรดีเกษียณแล้วจะต้องมาทำอีกเหรอนั่นนะเพื่อนผมก็แซวมาครับ
อืม อืม
อืม
เพราะฉะนั้น ผมว่าควรที่จะเตรียมตัวก่อนเกษียณจะดีกว่า
ครับ
อืม
อันนี้อันนั้นอันนั้นคือเรื่องจริงถ้ารอเกษียณแล้วเอ่อทางด้านปัจจัยรายได้ทั้งอะไรต่างๆทั้งเรี่ยวแรงเรา
ทั้งแรงการ
ขนาดผมยังไม่ห้าสิบผมตัดหญ้าวันละห้าลิตรสิบลิตรได้เนี่ยแต่ว่าโอ้ปวดนิ้วมือไปหมดเลย
ครับ
จะทำยังไงจะทำยังไงจะออกแบบยังไงให้สวนสำหรับผู้สูงอายุนะดูแลง่ายนะใช้เวลาไปดูแลให้น้อยที่สุดแต่ได้ผลผลิตออกมาเออโอเคใช้ได้นะครับต้องวางแผนดีๆนะครับสิ่งสำคัญนะถ้าค่าคนเกษียณอายุเนี่ยก็เชื่อว่าทุกคนนะมีหลากหลายอาชีพถูกไหมครับโอ้หลากหลายองค์ประกอบอะไรความรู้เลยพื้นฐานไม่เท่ากันจะเอามาให้เริ่มวางระบบน้ำวางปั๊มน้ำวางท่อนู่นนี่นั่นก็อาจจะต้องให้ลูกหลานช่วย
อืม อืม
อืม
นะครับลูกหลานพวกนี้เดี๋ยวนี้เก่ง ไอ ที นะอาจารย์
อืม
อืม
YouTube อาจารย์ Google เต็มเลยนะครับต้องคุยกันในครอบครัวให้ได้ก่อนเพราะว่าถ้าถ้าปักธงมาว่าโอ้ยฉันน่ะก็ทำเกษตรฉันมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งนะตรงนี้หมดเงินก็เป็นล้านนะถ้ามีเงินห้าแสนก็หมดห้าแสน
ก็กลายเป็นเกษตรโทรศัพท์
ตัวโทรศัพท์ใช่ครับพี่แล้วเราเราลงทุนไปแล้วถ้ามันไม่จบมันคาราคาซังมาถอดใจเลิกกลางทางนี่
โอ้โฮ หมดเลย
หมดเลยนะ
ทั้งหมดที่เตรียมว่าจะเกษียณก็ไม่เหลื
ที่ที่ที่ทำมาหมดเลย
ใช่ใช่แล้วลงทุนแล้วนะเริ่มเริ่มปลูกแล้วนะทิ้งก็ไม่ได้นะอ่าต้นไม้เนี่ยโอ้โหพอแต่ถ้าเราดูแลเขาดีๆนะหรือมีเทคนิคมีเทคนิคสมัยใหม่เข้ามาดูแลไม่ต้องไปดูแลทุกวันพี่มัน
อ
อืม
ก็โตไปเข้าปีที่สามเนี่ยเริ่มเริ่มเพิ่งปลูกได้สามปีต้นไม้
อ่ะ ถ้าอย่างนั้นสมมุติถามคุณโอ๊ต โดยธรรมชาติของมนุษย์มีความแปลกอย่างหนึ่งเนาะ
ครับ
พอเริ่มแก่เริ่มอยากอยู่นิ่ง
ฮะ ครับ
อืม
ๆ เริ่มอยากอยู่กับธรรมชาติต้นไม้ใบหญ้า
ฮะ
ทำยังไงให้สิ่งที่เราชอบอันเนี้ย มันผันกลับมาเป็นรายได้ที่พอจะเลี้ยงตัวเองได้บ้างเอิ่มมีกินล่ะ
ครับ ครับ ครับ
มีเหลือขายได้นิดหน่อยล่ะ แล้วเราก็มีความสุขด้วย
มีความสุขอา
ครับ
ไอ้แบบนี้จะออกแบบยังไง เพราะว่าเมื่อกี้สนใจมากเลยคุณโอ๊ตใช้คำว่า
อ่า ฮะ
เราจะต้องมาออกแบบกันก่อน
ใช่อันเนี้ยสิ่งสำคัญเลยเราก็ต้องไปออกออกแบบชีวิตก่อนวิเคราะห์ตัวตนว่าเราอ่ะชอบอะไรถนัดอะไรชอบกินอะไรชอบดอกไม้อะไรเราอยากเราทำอะไรเพราะสิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่เราชอบแล้วก็จะกลายเป็นสิ่งที่เราใช่
อืม อืม อืม
อ่าเราเอาความนั้นอ่ะมาทดลองหาความรู้ก่อน
อืม
ในโลกอินเทอร์เน็ตนู่นนี่นั่นลองซื้อมาลองทำดูชุดเล็กๆถึงแม้ว่าเราอ่ะผิดพลาดไปลงทุนผิดไปก็ไม่มาก
อืม
แต่นี้พอลงทุนแล้วเอ๊ะมันใช่เว้ยมันโตดีไม่ใช่แบบทดลองแค่เออเจ็ดวันสิบห้าวันแล้วเรามาตีรวมมาว่ามันใช่ก็ไม่ไม่ได้นะ
อืม
กว่าจะผ่านปีแรกไปได้เนี่ยลองดูก่อนให้มันครบปีก่อนไหมอ่าแล้วเราค่อยมาลงมือทำจริงๆเพราะว่าเกษตรนะในแต่ละรอบเดือนรอบปีนะอุปสรรคมันแตกต่างกันนะครับเราดูว่าให้มันจบพอจบตอนนั้นแล้วเนี่ยอ่าพอถึงใกล้จะเกษียณโอ้ปีหน้าเกษียณแล้วลองดูสิวางวางสเกลอันนี้มาถึงขั้นออกแบบพื้นที่แล้ว
อืม อืม
อืม
อืม
พื้นที่จริงแล้ว อุปสรรคปัญหามันคืออะไรจุดดีจุดเด่นข้อด้อยของพื้นที่เรามันคืออะไรมันติดเรื่องแสงไหมเรื่องพื้นที่จำกัดอ่าเรื่องน้ำเรื่องฝนเรื่องอะไรทุกอย่างเรามาวิเคราะห์แล้วอ๋อเราเหมาะสมกับการทำเกษตรแบบไหน indoor outdoor vertical farming หรือจะเป็นพื้นที่เปิดหรือจะเป็นโรงเรือนโรงเรือนแบบไหนอ่าหลังคาจะเป็นอ่าเป็นกอไก่เป็นโค้งอ่าหรือจะเป็นจั่วสองชั้นวัตถุประสงค์แต่ละอันแตกต่างกันทุกอย่างมีมีเหตุและผลของมันมันไม่ใช่แบบทำเป็นเป็นแพทเทิร์นสูตรเดียวกันใช้ได้เหมือนกันหมดไม่ใช่พอเราได้ถึงอ่าขั้นออกแบบพื้นที่ดูดูสถานที่วางผังฟาร์มแล้วก็มาวางระบบที่นี่งานระบบมันตั้งมาแล้วหลายๆคน
อืม อืม อืม
โอ้ปลูกต้นไม้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาวางระบบที่หลังอันนี้ปัญหาเกิดโอ้รดน้ำทุกวันไม่ใช่ผมก็ไม่เคยผมก็เคยโอ้กับแฟนสองคนเอารถถังน้ำใส่รถขับรถโอ้รดน้ำทุกวันเช้ามาคือในช่วงแรกของการปลูกต้นไม้อาทิตย์แรกสองอาทิตย์แรกสำคัญถ้าเรารดน้ำพอมันผ่านช่วงที่มันตั้งหลักตั้งตัวได้แล้วเนี่ยเราก็เบาไปแต่ถ้าเกิดว่าเราวางระบบน้ำดีๆอ่ะปั๊มน้ำมีหลายประเภทนะจะ
ไม่ได้ อืม
submerse ดี ซี เอ ซี โซลาร์เซลล์อ่าปั๊มหอยโข่งอ่าอะไรก็แล้วแต่หรือจะเก็บน้ำขึ้นไว้บนแท้งเป็นหอน้ำพอถึงเวลาเปิดวาล์ว auto น้ำไหลกลับลงมาใช้แรงโน้มถ่วงของโลกก็รดน้ำต่อน้ำหยดนะแล้วหลายคนอาจจะโอ้อาจจะแบบเฮ้ยโหลงทุนต่อระบบน้ำน้ำฟุ้งกระจายสวยดีเห็นในอินเทอร์เน็ตทำกันสวยไหม
อืม อืม
<laughs> สวย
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 สวยแล้วเป็นไงปัญหาตามมาคืออะไรครับ
ไม่ไหว
มันเละเทะควบคุมไม่ได้นะบางทีอะ
โอ้โหหญ้าขึ้นเพียบเลย
เปียกเออ
ใช้น้ำฟุ่มเฟือยมาก
ควบคุมไม่ได้อืม
นะโอ้โหเปิดหูน้ำกระจายสวยเราทำน้ำพุเหรอไม่เราอิสราเอลน้ำหนึ่งครั้งเนี่ยใช้ถึงหกครั้งกว่าจะทิ้ง
อา
ใช้น้ำแต่พอดีลดน้ำแต่โคนต้นให้มันเออให้มันเหมาะสมเพราะนั้นจะทำให้ให้ปัญหาที่มันตามมาจากวัชพืชก็ลดลง
เนี่ยนั่งฟังกันมาทั้งหมดทั้งมวลแล้วรู้สึกโอ้ยดีละ
ครับ
แต่มันยากนะ เพราะว่าฟังกันแค่ชั่วโมง หรือว่าครึ่งชั่วโมงเนี่ย มันไม่เพียงพอที่จะทำความเข้าใจแล้วเอาไปทำได้ จึงเป็นที่มาที่คุณโอ๊ตเนี่ยค่ะ ได้ออกแบบหลักสูตร
ครับ
ถ้าใครสนใจคุณโอ๊ตลองเล่าหน่อยได้ไหมว่า หลักสูตรเกษตรเกษียณของคุณโอ๊ตเนี่ยเป็นยังไง
ครับ
แล้วก็ถ้าสนใจจะเรียนเนี่ย
ครับ
เรียนได้ที่ไหนยังไงติดต่อได้ยังไง
ครับ ได้เลยครับก็ไหนๆว่าเราเป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนเกษตรอินทรีย์ของประเทศแล้ว
อืม
เราก็เห็นปัญหาว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศน่ะยังงงๆมี question mark ในหัวเยอะมากเลย
อืม
จะทำยังไงเริ่มอะไรหัวมันเยอะมากเลยนะตั้งแต่ก็ออกแบบพื้นที่แล้วก็ต้องไปศึกษาเรื่องถ้าเกษตรอินทรีย์นะพี่นะ
อืม
ต้องรู้จักองค์ประกอบทั้งหมดเช่น
อืม
พืชสัตว์ประมงแปรรูปการตลาดนั่นแหละทำยังไงให้คนทั้งประเทศเราเนี่ยนะ
อืม
เข้าใจรู้แล้วไปปฏิบัติได้มันไม่สามารถสอนกันได้ในครึ่งชั่วโมงก็เลยไปจับมือ
อืม
tag team กับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพผมก็สอนใน part หนึ่งเวลาซีรีส์หนึ่งเรื่องของการปรับเปลี่ยนแนวคิดไปดูย้อนหลังใน YouTube ได้เลยอาจารย์แต่ละท่านเราก็ว่าแบบ
สุดยอด
เบอร์หนึ่งต้นๆของประเทศ
อืม
อืม
นะครับแล้วเดี๋ยวจะมี part สองเนี่ยซีรีส์สองเนี่ยจะเริ่มออกแบบผังฟาร์มนะสิ่งที่พูดมาเนี่ยอยู่ในอาจารย์เนี่ยอาจารย์นี่โหมอเกษตรหลายๆท่านเนี่ยมสทด้วยนะเก่งมากๆเลยก็จะอยู่ในซีรีส์สองแล้วซีรีส์สามสี่ก็เป็นพืชสัตว์ประมงแปรรูปการตลาดเรียกว่าเรียนกันทั้งปีเลยครับพี่
อืม
ฮะแต่ว่าไม่ใช่แบบต้องมานั่งเรียนเวลานั้นเวลานี้นะแต่ถ้าลงทะเบียนเรียน ลงทะเบียนในระบบแล้ว เรียนสดก็ได้ถ้าเรียนสดเนี่ยในในซูมเนี่ยท่านก็จะมีโอกาสที่ได้ตอบคำถามถามได้
ถามตอบอืม
อืม
คุยได้นู่นนี่นั่นแต่ถ้าไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรไปเรียนย้อนหลังใน YouTube เสร็จปั๊บพอถึงเวลาจบซีรีส์ก็จะมีการสอบ
อืม
ก็จะได้ใบประกาศด้วย อ่าเออได้แบบเพื่อความมั่นใจของเรา
อืม
อยากให้ไปเรียนกันได้เยอะเพราะว่าหลักสูตรเนี่ยผมร่วมกับทางอาจารย์หลายๆท่านตั้งใจทำมา
อันเนี้ยที่จะบอกให้เขาเข้าไปเรียนใน
ค่ะ
YouTube เนี่ยช่องอะไร
ครับ search สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพอันนี้ขึ้นแน่นอน
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราจะเอาลิงก์แปะไว้ใต้คลิป
ครับ
อืม
นะคะ ลิงก์ทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook ของคุณโอ๊ต
ครับ
หรือว่าตัวสถาบันเองเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างใต้คลิปนี้นะคะ ก็ใครที่สนใจอะไรก็จะสามารถแตะลิงก์เข้าไปดูได้นะคะ
อืม
ก็วันนี้น่าสนใจนะพี่หนุ่ม คุยกับคุณโอ๊ตมาแล้วเนี่ยโหยมันเห็นวิธีการมากมายเลยในการที่จะเตรียมตัวเอง
ใช่ใช่ เออ ใช่
เพื่อที่จะก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยนะคะ ก็ มันทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ประมาทนะ เราจัดการเตรียมพร้อม
วางวางแผนดีๆกับกับชีวิตก่อนเกษียณหรือแล้วแม้แต่หลังเกษียณไปแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถทำอย่างที่คุณโอ๊ตพูดมาก็โอเคนะ
อ่า อืม ใช่ แปลกอย่างหนึ่ง เฮ้ย ชีวิตมนุษย์นี่อยู่ยากอ่ะ
อืม
คิดดูสิ ตอนเด็กๆอ่ะ ขนาดจะเรียนมาเพื่อที่จะเติบโตแล้วใช้ชีวิตอ่ะยังต้องหาตัวเองให้เจอเลยว่าจะต้องเรียนอะไรทำอาชีพอะไร
ใช่ บางคนอยากเป็นหมอเป็นวิศวะ
เออ
บางคนอยากเป็นครูเป็นทหารตำรวจยังไม่รู้เลย นะ
มันต้องหาที่ชอบอีก
เออ
แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่มา
เออ
พอจะเกษียณ คุณโอ๊ตก็บอกว่าไงนะ
ต้องต้องทำในสิ่งที่ชอบชอบในสิ่งที่ใช่
เออ เออ <laughs> ทำในสิ่งที่ชอบแล้วมันจะใช่
เออแล้วมันจะใช่
แล้วยังไง กลายเป็นว่าพอแก่แล้วก็ยังไม่พ้นกับการต้องหาตัวเองให้เจอ
อืม
เพื่อที่จะใช้ชีวิตบั้นปลาย
ใช่
อย่างมีความสุข
มันมันเป็นการดำรงชีวิตโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพึ่งพิงคนรุ่นใหม่ครับมากมาย
เออ อ่า ตรงนี้แหละสำคัญนะคะ
ฮะ
หวังว่าวันนี้สิ่งที่เราพูดคุยกันเนาะ
อืม
คงจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่ฟังวันนี้บ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ เพราะว่ามันทำให้เห็นเลยว่า จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตเนี่ย มันคือการต้องหาให้เจอว่าเราชอบอะไร
ใช่
แล้วเราจะอยู่กับมันยังไงที่สำคัญเลยก็คือ
ใช่
เกษตรที่เราจะทำในวัยเกษียณเนี่ยมันคงไม่ใช่แค่เพื่อเลี้ยงตัวเองนะ
ใช่
แต่ทำให้ชีวิตบั้นปลายมีความสุขด้วย
มีความสุขสิ่งสิ่งสำคัญคือทำให้ชีวิต
อืม
วัยชราบั้นปลายมีความสุข
พึ่งพาตัวเองได้
พึ่งพาตัวเองได้
อันเนี้ย
โอเค
เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ
ครับ
ก็วันนี้ก็เราคิดว่าสมควรแก่เวลา
ครับ
เราก็เมาส์เราก็คุยกันมาเยอะแล้วข่าวเกษตรที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้เห็นว่า จริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะสังคมเปลี่ยนแปลงไปยังไงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็มีวิธีตั้งรับ ต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมนั้นหลายวิธีและอาชีพเกษตรก็เป็นอีกอาชีพหนึ่ง
ใช่
ที่เข้ามาช่วยในเรื่องนี้ได้เพราะฉะนั้นคนทำอาชีพเกษตรเนี่ยคือสุดยอด
ครับ
นะคะวันนี้พวกเราสองคนก็
คงต้องลากับผู้ชมไปเพียงเท่านี้
ใช่ก็ลากันไปก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
นะครับ พบ คลิปหน้าใช่
แล้วก็มาดูกันว่าเราจะพาไปไหนอีก
เรา ใช่
นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามชมพวกเรามาจนถึงตอนนี้นะคะยังไงก็แล้วแต่ถ้าเห็นว่าคลิปของพวกเราเป็นประโยชน์เนาะ
ครับ
ก็อย่าลืมกด
Subscribe
อ่า
กดไลค์กดแชร์
ช่วยพวกเราด้วยนะคะทำให้ข้อมูลเผยแพร่ออกไปในวงกว้างนะคะเรายังต้องการการ subscribe อยู่นะคะขอบคุณทุกคนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ